สวัสดีครับ มื้อนี้ลุงจักรก็สิพามาใต้ปลานะครับ <laughs> มาเบิ่งปลาพี่น้อง มาเบิ่งปลาในนายามกลางคืน ว่าเพิ่นสิมีบ่ เพิ่นสิออกหากินบ่นะครับ นี่มาเบิ่งพี่น้องนี่ อันนี้ก็เป็นป่าข้าวของเฮานะครับ เป็นข้าวหว่านพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็ป่าข้าวเฮานะครับ นี่พี่น้อง โอ้ นี่เห็น เห็น เห็น นี่ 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 เพิ่นนอนอาดลาดอยู่นี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่เพิ่นออกหากินยามกลางคืนนะครับ เป็นปลาที่เลี้ยงไว้ครับพี่น้องนี่ ปล่อยไว้นำป่าข้าวเลย น้ำล้นคลองเข้าในนา บัดนี้ก็ปลาเพิ่นก็ออกหากินครับพี่น้อง พุ้น ปลาน้อยๆ เต็มเลยครับ เห็นบ่พุ้นพี่น้องนี่ นี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง นี่พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย เพิ่นแล่นสวนซานสวนซานอยู่ครับนี่ พุ้น เอ้ย หลายคักพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง นี่ มาย้อนรอย แต่กี้นี่ นี่ครับพี่น้อง มาเป็นแพเลย เห็นบ่พี่ <laughs> เพิ่นเห็นแสงไฟพี่น้องนี่ นี่ครับ นี่ พุ้น ปลา มีแต่ปลาพี่น้อง แต่กี้นี่ถือฉมวกนะครับ ถือฉมวกหาไต้เอายามกลางคืนครับพี่น้อง นี่ พุ้น เพิ่นลอยอยู่ในนา หอยก็มีเด้พี่น้องนี่ หอยก็มี เห็นบ่นี่ นี่ก็เป็นธรรมชาตินะครับ ความอุดมสมบูรณ์กำลังสิกลับมาครับพี่น้อง หลังจากเฮาเฮ็ดเป็นโคกหนองนานะครับ นี่ โอ้ย ปลาเต็มเลยพี่น้องนี่ พุ้นน่ะ แล่นซุนซานซุนซานอยู่ <laughs> เดี๋ยวสิพาเลาะไปนำฮ่องน้ำ นี่ไปเบิ่งปลา พุ้นพี่น้อง โอ้ย ออนซอนหลาย นี่เพิ่นบ่ย้านเฮาเลยนะครับ สมัยแต่กี้นี่ เอาฉมวกพี่น้อง ได้ฉมวกกับตะเกียงใหญ่ ตะเกียงเจ้าพายุนะ หาไต้เอานะครับ <laughs> คักอีหลีพี่น้อง นี่มาเบิ่งนำกัน นี่ครับ อันนี้ก็เป็นปลาอยู่ในนานะครับ หลังจากฝนตกน้ำก็ขึ้น น้ำก็ขึ้นเสมอคลองครับพี่น้อง ในคลองกับในนาเพิ่นก็ทะลุถึงกันนี่ พุ้น โอ้ย เป็นแพเลยพี่น้องพุ้น เป็นตาออนซอนหลาย ปลาน้อยก็หลายครับ นี่ปลาน้อยเต็มเลยครับพี่น้อง นี่ตัวน้อยๆ กำลังน้อย เพิ่นก็ขึ้นมาวางไข่นะครับ นี่กำลังออกตัวน้อยๆ ครับพี่น้อง นี่พี่เต็มเลย อันนี้ก็เป็นนาข้าวครับพี่น้อง นี่นาข้าว นาข้าวหว่านนะครับ นี่พามาเบิ่งบรรยากาศยามกลางคืนครับพี่น้อง มาใต้ปลา <laughs> แต่มื้อนี้เฮามาไต้เบิ่งซื่อ เฮามาเบิ่งซื่อนะครับ คันสมัยแต่กี้นี่พี่น้องนี่ได้ฉมวกนะครับ ได้ฉมวกกับตะเกียงเจ้าพายุ โอ้ คักเลยพี่น้องนี่ นี่ตัวใหญ่ตัวน้อยก็มีครับพี่น้อง นี่ตัวใหญ่ พุ้น พุ้น โอ้ย เป็นแพเลยพี่น้องเบิ่ง นี่ นี่แหละครับ เขาว่าในน้ำมีปลา ในนามีข้าวครับพี่น้อง นี่ก็นำบรรยากาศถ่ายทอดมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง เอา เฮาก็สิให้เพิ่นอยู่จั่งซี้ล่ะครับ หาอยู่หากินไป <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ